ครับผมกับกราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีประจำช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาสิมาเปิดแบงค์ว่าแม่ลูกนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับงัวราคาหมื่นนิดๆนะครับผมหมื่นต้นๆไปถึงหมื่นกลางๆนะครับอ่าวันนี้มีแม่ลูกเมียอยู่สามชุดนะครับแม่ลูกผู้อยู่ชุดเดียวนะครับมาโคมใดสนใจโคมใดนะครับชุดใดก็เบิ่งรายละเอียดในคลิปดีๆนะครับผมเราจังโทรกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากโคมถึกๆที่สุดก่อนนะครับผมโคมแรกครับเป็นแม่ลูกผูนะครับแม่ลูกผูงัวลูกตัวที่สองครับส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบสามประมาณนี้นะครับผมนี่ลูกไส้อายุแล้วเดือนกว่าๆครับประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยแหละครับผม นี่ สดๆนะครับ โคมนี่หนึ่งหมื่นสามพันบาทครับผมหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับแม่ลูกผูนะครับผม นี่นะครับเป็นไทยบามันนะครับเป็นไทยบามัน อ่า ชุดที่สองครับเป็นแม่ลูกเมียนะครับผมว่าลูกสองนะครับเนี่ยลูกสาวใจลูกงามๆเลยครับผมนี่เนื้อหนังดีครับส่วนสูงแม่พ่อๆกันนะครับรอยอยู่ช่วงร้อยยี่สิบถึงร้อยยี่สิบสามนะครับ เนี่ยกำลังยางอยู่นี่ครับ ว่าลูกสามลูกก็สิประมาณสามเดือนนะครับประมาณสองถึงสามเดือนบ่เกินนี้นะครับผม อ่าแม่ลูกเมียครับ อ่าชุดนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันบาทแต่ที่มาจัดโปรให้ครับชุดนี้นะครับสูงพ่อๆกันนะครับลูกอายุไล่เลี่ยกันนะครับอยู่น้ำกันได้อ่า ชุดนี้ครับผมเอาไปในราคาสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สองหมื่นห้าพันบาทครับผมได้งัวสี่โตนะครับเป็นตัวแม่สามตัวผู้หนึ่งนะครับอ่าสำหรับมือใหม่งบหน่อยอยากได้งัวหลายโตไปเลี้ยงครับสองหมื่นห้าได้สี่โตนะครับผม อ่า ชุดที่สามครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยสามสามนะครับผมนี่แม่ขาวลูกดำใจลูกงามค่ะครับเนื้อหนังดีลูกสาวอยู่ประมาณสามเดือนนะครับประมาณสามเดือน นี่ อ่านี่ครับผม งัวลูกแรกพร้อมนะครับ ลูกสาว เบิ่งครับจับรูปได้บายได้นะครับงัวหูอยู่เด้อครับหูอยู่บ่ดื้อบ่หยังนะครับ ลูก ไอออกไปครับ อ่าเดี๋ยวให้เบิ่งลูกสาวนะครับ นี่ลูกสาว เนื้อหนังดีแค่นั้นตันครับ ผมนี่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับแม่ขาวลูกดำนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับผม ชุดที่สี่ชุดสุดท้ายครับเป็นแม่ลูกเมียครับงัวเล่าเล่าลูกตัวที่สามนะครับ อ่าส่วนสูงซ้ำกันครับร้อยสามสามนะครับประมาณนี้ นี่ลูกสาวครับ นี่ครับลูกสาว แม่ลูกแดงนะครับอันนี้ เลี้ยงลูกดีครับง้ออ่างครับโค้งใหญ่ครับเฟรมใหญ่ เอาไปขุนใส่หญ้าใส่เฟี้ยงเอาเด้อครับผมผู้ใดหลายสิโตใหญ่ครับอยู่ครับนี่ลูกสาวเนื้อหนังดีครับเหลี่ยมมองๆครับผม ลูกสาวอยู่แล้วสองเดือนนะครับสองเดือนน้อยๆ นี่ ดุดแม่อย่างเดียว นะครับ ชุดนี้ก็หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับผมหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับอ่างัวเฮ้าเบื้องต้นนะครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกนะครับไกลกว่านั้นก็ซอยคันมันกันไปนะครับผม อ่าขันใกล้กว่าก็ลดได้นิดน้อยครับ นี่ครับประกันตามนี้ให้ทุกตัวครับขาโทขาถอนนะครับดูกสวงสุดด้วนหางดอกนะครับอ่ารอบนี้เป็นไทยบามันทั้งเบิดนะครับผมเฮาประกันหางดอกเพิ่มเข้ามาให้พร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนจิตสนใจกับเบิ้งคลิปดีๆครับเบิ้งรายละเอียดดีๆผมบอกไว้ชัดเจนทุกโตนะครับบอกไว้ชัดเจนทุกโต มาคมใดปรึกษากันดีแล้วโทรมากันครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม มาโคมใดสนใจโคมใด เน้นเป็นการโทรนะครับโทรมาเว้ากันครับผมมันยังแล้วยังจบนะครับอ่า อ่าสำหรับมื้อนี้ครับกลับมาฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผมมาคมใดสนใจโคมใดสนอ่ามาคมใดสนใจโคมใดโทรมาบอกกันครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมกราบสวัสดีครับ